ช็อกโกแลตถูกใช้เป็นสื่อกลางในการมอบความรักมาอย่างยาวนานนะคะ แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าความรักนั้นถูกอาบด้วยยาพิษเมื่อ 150 ปีที่แล้ว Christiana Edmunds หญิงสาวชาวอังกฤษได้ก่อคดีช็อกโกแลตอาบยาพิษที่สะเทือนขวัญผู้คนและยังส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของกฎหมายด้านมาตรฐานอาหารในอังกฤษ ซึ่งเรื่องราวยังคงถูกเล่าขานจนมาถึงทุกวันนี้ ในศตวรรษที่ 19 เมืองมาร์เก็ตประเทศอังกฤษ เธอได้รับการเลี้ยงดูและการศึกษาที่ดีจากพ่อซึ่งเป็นสถาปนิกชื่อดัง มีอสังหาริมทรัพย์มากมาย จนเมื่อเธออายุได้ 18 ปี พ่อของเธอก็ได้เสียชีวิตลง และ 2 ปีต่อมาเมื่อเธออายุ 20 ปี เธอก็ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคฮิสทีเรีย จนในปี 1862 ครอบครัวของเธอก็ได้ย้ายไปอยู่ที่ไบรตัน เมืองริมทะเลที่ใหญ่ที่สุดในอีสต์ซัสเซ็กอาการฮิสทีเรียของคริสเตียนาทำให้เธอมีอารมณ์ที่รุนแรงและแปรปรวนง่าย ซึ่งเป็นอาการผิดปกติที่ค่อยๆก่อตัวรุนแรงขึ้นตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมา ในปี 1871 ขณะที่เธออายุได้ 43 ปี เธอก็ได้เริ่มสนิทสนมกับเพื่อนบ้านชื่อดร.ชาลีเบียร์ดแพทย์ผู้มีชื่อเสียงในท้องถิ่น เธอนั้นหลงใหลในตัวเขาอย่างมากและได้เริ่มเขียนจดหมายเชิงโรแมนติกถึงเขา ทำให้ไม่มีใครสงสัยในความสัมพันธ์ที่เริ่มก่อตัวขึ้น คริสเตียนานั้นมีเงินเหลือเฟือแม้ไม่ต้องทำงานนะคะ และแน่นอนเขาก็จะมีเวลาว่างมากที่จะได้ไปผูกมิตรกับคุณเอมิลี่เบียร์ดภรรยาของดร.เบียร์ดแล้วก็ได้ไปมาหาสู่กับเอมิลี่ตลอดต่อมาไม่นานจดหมายที่เธอส่งถึงดร.เบียร์ดเริ่มมีเนื้อหาที่แปลกและหมกมุ่นเกินกว่าปกติ จดหมายมากมายที่พรั่งพรูมาหาด็อกเตอร์นั้นเริ่มใช้ภาษาที่ก้าวร้าวและมีอาการหลงผิดเช่น มีข้อความหนึ่งข่มขู่ว่าถ้าคุณไม่เจอฉันในตอนเช้าก็อย่าประหลาดใจไปเลย เพราะฉันตัดสินใจแล้วที่จะจบเรื่องนี้ด้วยความเจ็บปวด นี่คุณหมอเริ่มจะรู้สึกว่ามันเกินควบคุมแล้วค่ะ ด้วยความกังวลว่าเรื่องชู้สาวจะทำลายชื่อเสียงที่เขามีในสังคมชั้นสูงของเขา ดร.เบียร์ดจึงขอให้คริสติน่ายุติการติดต่อ แต่แน่นอนว่าคริสติน่าไม่ยอมหยุดแค่นั้นค่ะสำหรับคริสติน่าแล้วจดหมายไม่ได้เป็นปัญหา แต่ดันมองว่าเอมิลี่ต่างหากที่เป็นปัญหา เธอจึงวางแผนที่จะกำจัดเอมิลี่ไปให้พ้นทาง คริสติน่าได้ไปซื้อสไตรนีนซึ่งเป็นยาพิษร้ายแรงจากร้านขายสารเคมีของไอแซค คาบัตโดยเธอก็อ้างว่าจะนำไปกำจัดแมวจรแถวบ้านนะคะ จากนั้นเธอก็ได้ซื้อช็อกโกแลตที่มีกล่องหรูหราจากร้าน JF Menard และนำทั้งสองอย่างกลับมาบ้านเพื่อเริ่มแผนการต่อไป คริสติน่าได้ทำการฉีดสารพิษเข้าไปในช็อกโกแลตอย่างประณีตและใจเย็นมากๆ จากนั้นก็นำกล่องช็อกโกแลตสุดหรูนั้นไปมอบเป็นของขวัญสุดพิเศษให้เอมิลี่ภรรยาของดร.เบียร์ถึงหน้าบ้านเลย เอมิลี่ดีใจมากและเริ่มทานช็อกโกแลตไปพ พร้อมๆกับจิบชาแต่ก็ต้องกลับหยุดชะงักไม่ใช่เพราะรับรู้ถึงยาพิษนะคะแต่เพราะรสชาติมันแย่เกินกว่าที่จะกินต่อได้และจากความผิดพลาดในการกะปริมาณยาพิษของคริสเตียนาทำให้เอมิลี่นั้นรอดชีวิตมาได้จากการล้มป่วยเพียงเล็กน้อยในเย็นวันนั้นเมื่อดร.เบียร์รู้เรื่องที่ภรรยาเขาป่วยหลังจากกินช็อกโกแลตเข้าไปเขาก็โกรธจัดและก็ต่อว่าคริสเตียนาอย่างรุนแรงว่านี่เธอพยายามจะฆ่าภรรยาของฉันหรอคริสเตียนาก็ร้องห่มร้องไห้ด้วยความเจ้าเล่ห์นะคะแล้วก็บอกว่าตัวเองก็ป่วยเช่นกันที่กินช็อกโกแลตนั้นก็ทำให้ดร.เบียร์หลงเชื่อและกล่าวขอโทษเธอก่อนจะกำชับให้เธอหยุดติดต่อภรรยาของเขาอย่างเด็ดขาดดูเหมือนความสัมพันธ์ของทั้งสองกำลังจะถูกตัดขาดกันแล้วซึ่งคริสติน่าก็รู้สึกไม่พอใจอย่างมากเลยค่ะแล้วเริ่มแผนการที่แยบยลกว่าเดิมเธอจ้างเด็กชายคนหนึ่งให้ไปซื้อช็อกโกแลตจากร้านเดิมก่อนที่จะฉีดยาพิษเข้าไปเหมือนเดิมแล้วให้เด็กคนเดิมนั้นนำกลับไปคืนที่ร้านเพื่อขอเปลี่ยนสินค้าใหม่แผนการนี้ทำให้ช็อกโกแลตอาบยาพิษของเธอนั้นถูกนำไปวางขายปะปนกับของปกติในร้านอีกและโศกนาฏกรรมก็เกิดขึ้นกับเด็กชายซิดนีย์บาร์เกอร์วัย 4 ขวบเด็กชายคนนี้ได้มาพักร้อนกับครอบครัวที่เมืองนั้นและได้กินช็อกโกแลตจากร้านนั้นไปและเสียชีวิตลงทันทีเพราะได้รับสารพิษในปริมาณที่สูงเกินกว่าเด็กจะรับได้นะคะการเสียชีวิตของเด็กน้อยซิดนีย์นี้กลายเป็นข่าวใหญ่ที่ทำให้ร้านเมนาเสียชื่อเสียงอย่างมากและทำให้ตำรวจเริ่มเข้ามาสืบสวนคดีนี้อย่างจริงจังทางคริสติน่าแม้จะโยนความผิดให้ร้านเมนัสได้สำเร็จแต่เธอก็ยังไม่หยุดแค่นั้นค่ะเธอส่งจดหมายนิรนามไปถึง3ฉบับเพื่อยุยงให้พ่อของเด็กชายซิดนีย์ไปฟ้องร้องร้านช็อกโกแลตอีกและยังไม่พอแค่นั้นค่ะเธอยังคงวางยาพิษในผลิตภัณฑ์ต่างๆอย่างต่อเนื่องเพื่อสร้างความหวาดกลัวทีมสืบสวนก็ยังไม่พบหลักฐานอะไรสักทีนะคะจนทางตำรวจเนี่ยต้องประกาศว่าจะให้รางวัลนำจับออกหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นด้วยค่ะความโลภของคนเนี่ยมันทำให้ทำเรื่องชั่วๆได้ไม่รู้จบจริงๆนะคะจนแผนการของเธอเนี่ยก็มาถึงจุดจบจนได้เมื่อวันนั้นเธอได้ตัดสินใจส่งพัสดุเค้กผลไม้ที่มียาพิษจำนวน6กล่องให้กับบุคคลสำคัญต่างๆในเมืองแน่นอนว่ารวมถึงตัวเอมิลี่เบียดด้วยและ1ใน6กล่องนั้นถูกมาส่งที่บ้านของคริสติน่าเองเพื่อพรางว่าตัวเองก็เป็นเหยื่อเช่นกันแต่หารู้ไหมว่าการส่งพัสดุครั้งนี้ของเธอนะกลายเป็นหลักฐานสำคัญที่มัดตัวเธอได้เมื่อดร.เบียดสงสัยในพฤติกรรมที่ผิดปกติของเธอและยอมมอบจดหมายที่เธอส่งมาให้เขาทั้งหมดกับตำรวจซึ่งเผยให้เห็นถึงความหมกมุ่นและเจตนาร้ายของเธอตำรวจจึงนำหลักฐานทั้งหมดมาเชื่อมโยงกันและสืบจนพบหลักฐานการเดินทางของเธอจากไบรตันไป ลอนดอนเพื่อส่งพัสดุในครั้งนี้ คริสเตียนาโดนสอบปากคำหนักมากค่ะ และพบหลักฐานที่แน่นหนาพอที่จะทำให้คริสเตียนาถูกตั้งข้อหาพยายามฆ่าและถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานฆาตกรรมเด็กชายซิดนีย์ด้วย ในการพิจารณาคดีที่โอเบลีทนายความของเธอพยายามต่อสู้คดีนี้ โดยอ้างว่าเธอมีอาการทางจิตจากประวัติความเจ็บป่วยทางครอบครัวค่ะ เพราะว่าพ่อของเธอน่ะเคยถูกกล่าวหาว่าเป็นบ้า ก่อนที่จะเสียชีวิตไปนะคะ พี่ชายของเธอเองก็เป็นโรคลมชักจนเสียชีวิตในโรงพยาบาลจิตเวชและหนึ่งในน้องสาวของเธอก็ยังคอต่อชีวิตตัวเอง ขณะที่ยังสาวอีกด้วย แต่คณะลูกขุนต่างก็เห็นตรงกันและตัดสินว่าเธอมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ขณะที่ก่อเหตุทั้งหมดไปนะคะ และเธอถูกตัดสินให้ประหารชีวิตด้วยการแขวนคอนะคะ คริสเตียนาพยายามเลี่ยงโทษตายนี้ด้วยการอ้างว่าเธอนั้นตั้งครรภ์อยู่ค่ะ แต่ก็มีการตรวจสอบพิสูจน์แล้วว่าไม่เป็นความจริง อย่างไรก็ตามหลังการตรวจสอบของคณะแพทย์ เธอถูกวินิจฉัยว่ามีอาการทางจิตอย่างรุนแรงทำให้คณะรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยสั่งลดโทษและส่งเธอไปที่โรงพยาบาลจิตเวชที่มีความปลอดภัยสูงอย่างบรอดมัวร์ตามคำสั่งของพระราชินี เธอใช้ชีวิตที่เหลืออย่างสงบเงียบที่นั่นด้วยการเย็บปักถักร้อยและไม่เคยแสดงความสำนึกผิดใดๆต่อหลายปีที่ถูกคุมขังนั้น ก่อนที่จะจากไปในปี 1907 ขณะอายุ 78 ปี และนี่คือเรื่องราวที่เป็นเหมือนความรักที่อาบยาพิษของเธอนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามช่อง CrobyFiles ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย